ไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ตอนที่ 2 เป็นกำลังใจและแสงสว่างสำหรับผู้ที่กำลังท้อแท้ ในตอนที่แล้วเราได้พูดคุยถึงเรื่องราวของชีวิตที่พลิกผัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องความรัก เราได้เห็นแล้วว่าแม้ในวันที่รู้สึกท้อแท้ที่สุด ความคิดที่ว่าสายเกินไปแล้วนั้นเป็นเพียงภาพลวงตาที่เราสร้างขึ้นมาเอง และในวันนี้เราจะพาทุกท่านก้าวไปข้างหน้าอีกขั้น สู่เรื่องราวที่จะช่วยเติมพลังให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น กับหัวข้อไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ในตอนที่ 2 ซึ่งเป็นเรื่องราวต่อเนื่องจากคลิปแรก ที่จะเจาะลึกถึงการปรับเปลี่ยนในด้านต่างๆของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ ที่ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็สามารถกลับมาดูแลตัวเองให้ดีขึ้นได้ เรื่องราวของการเรียนรู้สิ่งใหม่ที่ไม่มีกำแพงของอายุมาขวางกั้น และเรื่องของธุรกิจและมิตรภาพที่แม้จะเจอความผิดหวัง ก็ยังสามารถเริ่มต้นใหม่ได้อย่างงดงาม ในคลิปนี้จะช่วยให้ใจของท่านได้ผ่อนคลาย และได้รับแรงบันดาลใจและสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ไม่มากก็น้อย เพื่อให้ทุกวันของท่านเป็นวันแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิม ข้อที่ 4 ไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ในเรื่องสุขภาพ เรื่องเล่า คุณดำรงกับการปลูกชีวิตใหม่ คุณดำรงวัย 60 ปี เป็นชายสูงวัยที่ใช้ชีวิตมาอย่างเต็มที่โดยไม่ค่อยใส่ใจสุขภาพมาตลอดหลายสิบปี เขาชอบรับประทานอาหารรสจัด อาหารมันๆ และมักใช้เวลาว่างอยู่กับการดูโทรทัศน์ จนกระทั่งน้ำหนักตัวพุ่งสูงขึ้น โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือด และอาการปวดเข่าจากการแบกรับน้ำหนักเกินก็เริ่มรุมเร้า วันหนึ่ง อาการแน่นหน้าอกขณะกำลังเดินขึ้นบันได ทำให้เขาต้องถูกหามส่งโรงพยาบาล คุณหมอแจ้งว่าหัวใจของเขากำลังมีปัญหา และเตือนว่าหากไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างจริงจัง ชีวิตของเขาก็อาจจะเหลือเวลาอีกไม่นานนัก คำพูดของคุณหมอดังเหมือนระฆังเตือนสติ แต่ในตอนแรกคุณดำรงกลับรู้สึกท้อแท้อย่างรุนแรง อายุขนาดนี้แล้วจะไปทำอะไรได้ กินแบบนี้มาทั้งชีวิตจะให้เปลี่ยนไปได้อย่างไร ความคิดเหล่านี้วนเวียนอยู่ในหัว เขามองเห็นแต่ภาพความยากลำบากในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง และคิดว่าคงไม่ทันแล้วที่จะกลับมามีสุขภาพดีอีกครั้ง แต่ในความมืดมิดนั้น ครอบครัวของคุณดำรงได้เข้ามาเป็นกำลังใจสำคัญ ลูกๆหลานๆผลัดกันมาเยี่ยม มาพูดคุยให้กำลังใจ และที่สำคัญ พวกเขาเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินและออกกำลังกายไปพร้อมกับคุณดำรง หลานตัวน้อยๆชวนคุณปู่เดินเล่นในสวนสาธารณะทุกเย็น ภรรยาเริ่มทำอาหารสุขภาพน่ารับประทาน และเลิกซื้อขนมกรุบกรอบเข้าบ้าน นอกจากกำลังใจจากครอบครัว คุณดำรงยังได้รับแรงบันดาลใจจากเพื่อนบ้านวัยเดียวกันที่เคยมีปัญหาสุขภาพคล้ายกัน แต่ตอนนี้เขากลับมาดูแลและกระปรี้กระเปร่าจากการดูแลตัวเอง คุณดำรงเริ่มตระหนักว่าชีวิตเป็นอนิจจัง ร่างกายก็เช่นกัน มันเสื่อมไปตามกาลเวลา แต่เราก็สามารถดูแลและชะลอความเสื่อมได้ หากเราไม่ยึดติดกับพฤติกรรมเดิมๆ และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง คุณดำรงเริ่มตั้งใจจริงจัง เขาเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่ทำได้ ไม่ได้หักโหมในทันที วันแรกเขาก็พยายามเดินรอบบ้านเพียงไม่กี่นาที อาหารก็ค่อยๆปรับลดรสชาติลงทีละนิด จากที่เคยทอดก็เปลี่ยนเป็นนึ่งหรืออบ เขาใช้สติการเลือกอาหารแต่ละมื้อ และใช้ความเพียรในการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แม้บางวันจะรู้สึกเหนื่อยหรือเจ็บปวด เขาก็ไม่ย่อท้อ ผ่านไป 3 เดือน น้ำหนักของคุณดำรงลดไปหลายกิโล อาการปวดเข่าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ระดับน้ำตาลและความดันโลหิตเริ่มกลับมาอยู่ในเกณฑ์ปกติ คุณหมอยังออกปากชมเลยว่าเขาทำได้ดีเกินคาด สิ่งที่คุณดำรงได้รับกลับมาไม่ใช่แค่สุขภาพที่ดีขึ้น แต่เป็นคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เขากลับมามีเรี่ยวแรงได้เล่นกับหลาน ออกไปพบปะเพื่อนฝูงและทำกิจกรรมที่เคยรักได้อีกครั้ง เรื่องราวของคุณดำรงเป็นประจักษ์พยานว่าไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยใด หรือเคยใช้ชีวิตมาแบบไหน ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ เราก็ยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นได้เสมอ ข้อคิดจากเรื่อง ถ้าเราเจอปัญหาแบบนี้เราจะทำอย่างไร เรื่องราวของคุณดำรงสอนให้เราเห็นว่าเมื่อเผชิญกับปัญหาสุขภาพที่เกิดจากการละเลยตัวเองมานาน สิ่งที่สำคัญคือการตั้งสติและใช้ปัญญาพิจารณาดังนี้ ยอมรับความจริงของร่างกายหรืออนิจจัง เมื่อร่างกายเริ่มส่งสัญญาณเตือน เช่น มีอาการเจ็บป่วยหรือตรวจพบโรคภัยไข้เจ็บ ให้ยอมรับว่าร่างกายของเราก็เหมือนสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ที่มีการเสื่อมถอยไปตามกาลเวลา การปฏิเสธหรือเพิกเฉยจะยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลง การยอมรับคือจุดเริ่มต้นของการแก้ไข หากคุณมีอาการผิดปกติ หรือได้รับวินิจฉัยว่าเป็นโรคให้ยอมรับความจริง อย่าตกใจหรือท้อแท้จนเกินไป สิ่งแรกที่ควรทำคือปรึกษาแพทย์เพื่อทำความเข้าใจโรคและแนวทางการรักษาอย่างถ่องแท้ เปลี่ยนทัศนคติจากสายเกินไปเป็นโอกาสใหม่ หรือสติและปัญญา ความรู้สึกว่าสายเกินไปแล้ว มักเกิดจากความท้อแท้และมองไม่เห็นทางออก ให้ฝึกเจริญสติรู้เท่าทันความคิดลบๆเหล่านั้น และเปลี่ยนมุมมองว่านี่คือโอกาสสุดท้ายที่เราจะได้ดูแลตัวเองอย่างจริงจัง เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ลองเขียนรายการประโยชน์ที่คุณจะได้รับจากการมีสุขภาพที่ดีขึ้น เช่น มีเรี่ยวแรงเล่นกับลูกหลาน ไม่เป็นภาระของคนในครอบครัว หรือมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น การมองเห็นเป้าหมายที่เป็นรูปธรรมจะช่วยสร้างแรงจูงใจให้กับเราได้ เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆอย่างสม่ำเสมอหรือความเพียร การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่ฝังรากลึกมานานไม่ใช่เรื่องง่าย อย่าหักโหม แต่ให้เริ่มต้นจากเป้าหมายเล็กๆที่ทำได้จริง และทำอย่างสม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความรวดเร็ว หากต้องการออกกำลังกายให้เริ่มจากการเดินเบาๆวันละ 15-20 นาที แล้วค่อยๆเพิ่มเวลาและกิจกรรมเมื่อร่างกายแข็งแรงขึ้น สำหรับการกินก็ค่อยๆลดอาหารที่ทำร้ายสุขภาพทีละอย่าง เช่น ลดน้ำตาลในกาแฟ หรือลดอาหารทอดในแต่ละมื้อ แสวงหาแรงบันดาลใจและเครือข่ายสนับสนุน กัลยาณมิตร การมีกำลังใจจากคนรอบข้างเป็นสิ่งสำคัญมาก อาจเป็นครอบครัว เพื่อน หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ การได้เห็นคนอื่นทำได้ หรือได้แบ่งปันประสบการณ์ จะช่วยให้เรานั้นมีพลังที่จะสู้ต่อไป บอกเล่าความตั้งใจของคุณให้ครอบครัวและเพื่อนๆสนิทได้รับรู้ ขอให้พวกเขาช่วยเป็นกำลังใจและอาจจะร่วมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปพร้อมกับคุณ ลองเข้าร่วมกลุ่มหรือชมรมที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์และหาแรงบันดาลใจ ให้อภัยตนเองและไม่ย่อท้อ ระหว่างทางของการเปลี่ยนแปลงนั้น อาจจะมีบ้างที่เราหลุดวินัย หรือรู้สึกท้อแท้ ให้อภัยตัวเองและเริ่มต้นใหม่ ไม่ต้องตำหนิตัวเองซ้ำเติม สิ่งสำคัญคือการไม่ล้มเลิกกลางคัน หากคุณเผลอกินของโปรดที่ไม่ดีต่อสุขภาพ หรือขี้เกียจออกกำลังกายในบางวัน อย่าจมอยู่กับความรู้สึกผิด ให้บอกตัวเองว่าไม่เป็นไร วันนี้พลาดไป พรุ่งนี้เริ่มต้นใหม่ และกลับมาทำแผนที่วางไว้ เรื่องราวของคุณดำรงแสดงให้เห็นว่าไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ ในเรื่องของสุขภาพไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยใด หรือเคยใช้ชีวิตมาแบบไหน ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ เราก็ยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นได้เสมอ เรื่องเล่า คุณอรุณีกับโลกใบใหม่ของเทคโนโลยี คุณอรุณีในวัย 50 ปี เป็นแม่บ้านเต็มตัวที่ทุ่มเทเวลาให้กับการดูแลบ้านและครอบครัวมาตลอดชีวิต เธอไม่เคยสนใจเรื่องเทคโนโลยีมากนัก คอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนเป็นเหมือนของแปลกที่เธอใช้งานได้เพียงขั้นพื้นฐานที่สุด ลูกๆพยายามสอนเธอให้ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อท่องอินเทอร์เน็ต ดูหนัง หรือแม้แต่เล่นเกมด้วย แต่คุณอรุณีมักจะโบกมือปฏิเสธด้วยสีหน้าท้อแท้ เธอรู้สึกว่ามันยากเกินไป และอายุขนาดนี้แล้วคงไม่ทันแล้วที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ความคิดที่ว่าตัวเองแก่เกินไปที่จะเปลี่ยนแปลงทำให้เธอรู้สึกปิดกั้นและขาดความมั่นใจ แต่แล้ววันหนึ่งเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น หลานชายตัวน้อยของคุณอรุณี น้องปอวัย7 ขวบ ซึ่งเป็นคนที่เธอรักและผูกพันมาก อยากให้คุณย่าเล่นเกมกับเขา คุณอรุณีมองหน้าหลานที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง และในใจลึกๆก็อยากจะเชื่อมโยงกับโลกของหลานชายให้มากขึ้น นั่นเป็นจุดประกายเล็กๆที่ทำให้เธอนั้นเริ่มคิดว่าบางทีมันอาจจะยังไม่สายเกินไป คุณอรุณีตัดสินใจที่จะเริ่มต้นใหม่ เธอเริ่มจากการบอกลูกชายว่าอยากเรียนรู้การใช้คอมพิวเตอร์อย่างจริงจัง ลูกชายจัดแจงหาครูสอนพิเศษให้ ซึ่งก็คือน้องปอนั่นเอง การเรียนรู้กับหลานชายเป็นเรื่องที่ท้าทาย คุณอรุณีมักจะกดผิดกดถูก ลืมขั้นตอน และบางครั้งก็เผลอถอนหายใจด้วยความหงุดหงิด น้องปอก็เป็นเด็กซุกซน บางทีก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณย่าถึงจำไม่ได้เสียที แต่คุณอรุณีก็ใช้ความเพียรอย่างไม่ลดละ ทุกวันเธอจะจัดสรรเวลาอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงเพื่อมานั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์ ฝึกฝนตามที่หลานชายสอน เธอได้เรียนรู้หลักธรรมเรื่องความอดทนและความภาคเพียรอย่างแท้จริง การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในวัย 50 กว่าปีไม่ได้ง่ายเหมือนวัยหนุ่มสาว แต่เธอเชื่อว่าไม่ว่าสิ่งใดก็ดีต้องอาศัยความเพียรจึงจะสำเร็จได้ เธอจดบันทึกขั้นตอนต่างๆไว้ ฝึกซ้ำๆและไม่ยอมแพ้ แม้จะเจออุปสรรคเช่น โปรแกรมค้างหรือหาปุ่มไม่เจอ เธอก็พยายามหาทางแก้ไข หรือไม่ก็รอให้ลูกชายกลับมาช่วย ผ่านไปหลายเดือน ความตั้งใจของคุณอรุณีเริ่มเห็นผล เธอสามารถปิดคอมพิวเตอร์ เข้าอินเทอร์เน็ต ค้นหาข้อมูลที่สนใจได้เอง และที่สำคัญที่สุดก็คือ เธอสามารถเล่นเกมกับน้องปอได้อย่างสนุกสนาน เสียงหัวเราะของคุณย่าและหลานชายดังก้องอยู่ในบ้านบ่อยครั้ง ร้านขายของฉันอยู่ตรงนั้นนั่นเอง ย่า ไปซื้อของกัน น้องปอจะร้องชวนด้วยความตื่นเต้น คุณอรุณีไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ แต่เธอได้พิสูจน์ให้ตัวเองและทุกคนในครอบครัวเห็นว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข และไม่สายเกินไปที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ การเปิดใจและใช้ความเพียรทำให้เธอนั้นได้ค้นพบโลกใบใหม่ที่กว้างใหญ่กว่าเดิม ได้เชื่อมโยงกับหลานชายในอีกมิติหนึ่ง และได้เพิ่มคุณค่าให้แก่ชีวิตของเธอเอง ข้อคิดจากเรื่องนี้ ถ้าเราเจอปัญหาแบบนี้เราจะทำอย่างไร เรื่องราวของคุณอรุณีสอนให้เราเห็นว่าเมื่อเผชิญความรู้สึกว่าสายเกินไปแล้วที่จะเรียนรู้หรือเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ สิ่งสำคัญคือการตั้งสติและใช้ปัญญาพิจารณาดังนี้ เปลี่ยนทัศนคติจากแก่เกินไปเป็นประสบการณ์เยอะขึ้น สติ ความคิดว่าอายุเยอะแล้วคงทำไม่ได้ เป็นเพียงข้ออ้างที่สมองสร้างขึ้นมาเพื่อหลีกเลี่ยงความไม่สบายใจจากการเปลี่ยนแปลง ให้รู้เท่าทันความคิดนี้และเปลี่ยนมุมมองว่าอายุที่มากขึ้นหมายถึงประสบการณ์ชีวิตที่มากขึ้น ซึ่งสามารถนำมาปรับใช้กับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ หากคุณรู้สึกว่าตัวเองแก่เกินไปที่จะเรียนรู้ ให้ระลึกถึงผู้สูงอายุหลายคนที่ยังคงเรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ และบอกตัวเองว่าฉันก็ทำได้ เริ่มต้นจากแรงบันดาลใจเล็กๆ คือแรงจูงใจภายใน ไม่จำเป็นต้องมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แต่ให้เริ่มต้นจากแรงบันดาลใจเล็กๆน้อยๆ ที่จุดประกายความสนใจของคุณ การทำในสิ่งที่รักหรือสิ่งที่เชื่อมโยงกับคนที่เรารัก มักเป็นแรงผลักดันที่ทรงพลังที่สุด ลองนึกดูว่ามีอะไรที่คุณอยากจะลองทำมานานแล้วแต่ยังไม่มีโอกาส หรือมีใครที่คุณอยากเชื่อมโยงด้วยการผ่านกิจกรรมบางอย่าง เช่น หากอยากใช้สมาร์ทโฟนให้คล่องขึ้น อาจเริ่มต้นจากการเรียนรู้วิธีวิดีโอคอลกับคนที่คุณคิดถึง แบ่งเป้าหมายใหญ่ให้เป็นก้าวเล็กๆ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มักจะอยู่ในตอนแรก ให้แบ่งเป้าหมายใหญ่ๆออกเป็นขั้นตอนเล็กๆที่ทำได้จริงๆ และค่อยๆทำไปทีละก้าวอย่างสม่ำเสมอ อย่ารีบร้อน หากต้องการเรียนรู้การใช้งานโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ซับซ้อน อย่าพยายามเรียนรู้ทุกอย่างในคราวเดียว ให้เริ่มจากฟังก์ชันพื้นฐานที่จำเป็นก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มระดับความยากขึ้นเรื่อยๆ อดทนและไม่ยอมท้อถอยต่อความผิดพลาด สติและขันติ การเรียนรู้เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและอาจมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ ให้มองความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ ไม่ใช่ความล้มเหลว และลุกขึ้นสู้ใหม่เสมอ หากคุณทำผิดพลาด หรือไม่เข้าใจในบางจุด อย่าเพิ่งท้อแท้ ลองทบทวนสิ่งที่ทำไปแล้ว หรือขอความช่วยเหลือจากผู้รู้ การอดทนและการเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นจะทำให้คุณนั้นแข็งแกร่งขึ้น เปิดใจรับความช่วยเหลือ และสร้างเครือข่ายสนับสนุนหรือกัลยาณมิตร คุณไม่จำเป็นต้องเรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเอง การขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว เพื่อน หรือครูสอนพิเศษ จะช่วยให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างราบรื่น และสนุกสนานมากขึ้น อย่าอายที่จะถาม หรือขอให้คนที่คุณไว้ใจช่วยสอน การมีใครสักคนคอยให้คำแนะนำและกำลังใจ จะช่วยให้คุณก้าวผ่านอุปสรรคไปได้ง่ายขึ้น เรื่องราวของคุณอรุณีแสดงให้เห็นว่า ไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของการเรียนรู้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยใด หรือเคยเชื่อว่าตัวเองทำไม่ได้แค่ไหน ตราบใดที่คุณมีความตั้งใจและไม่ย่อท้อ โลกใบใหม่แห่งโอกาสก็จะเปิดรอคุณอยู่เสมอ ข้อที่ 6 ปลุกพลังในตัวคุณ เดินหน้าด้วยสติและปัญญา เรื่องเล่ามิตรภาพที่สั่นคลอนและธุรกิจที่ผลิบาน คุณธนินและคุณวิชัย เป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่สมัยเรียน ทั้งคู่มีความฝันร่วมกันที่จะสร้างธุรกิจของตนเองให้ประสบความสำเร็จ หลังจากทำงานเก็บเงินและสั่งสมประสบการณ์มานานหลายปี พวกเขาก็ตัดสินใจร่วมกันเปิดบริษัทสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยี บริษัทเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงแรก ความสำเร็จที่มาพร้อมกับความท้าทาย ทำให้มิตรภาพของทั้งคู่เริ่มถูกทดสอบ เมื่อธุรกิจขยายตัว ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันก็เริ่มปะทุขึ้นบ่อยครั้ง คุณธนินเป็นคนละเอียด รอบคอบ เน้นการวางแผนระยะยาว ขณะที่คุณวิชัยเป็นคนใจร้อน กล้าได้กล้าเสีย ชอบความเร็วและผลลัพธ์ที่จับต้องได้ในทันที ความขัดแย้งสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ จากเรื่องงานลามไปสู่เรื่องส่วนตัว จนในที่สุดทั้งคู่ก็ตัดสินใจแยกทางกัน คุณธนินจำต้องขายหุ้นส่วนใหญ่ของตัวเองให้กับคุณวิชัย และถอนตัวออกจากบริษัทที่เขาร่วมสร้างมากับมือ การแยกทางครั้งนี้สร้างความเจ็บปวดให้กับคุณธนินอย่างแสนสาหัส ไม่ใช่แค่ความรู้สึกผิดหวังในธุรกิจที่ต้องทิ้งไป แต่ยังรวมถึงความร้าวรานที่เกิดจากการสูญเสียมิตรภาพอันยาวนาน เขาเคยคิดว่ามันสายเกินไปแล้วที่จะกลับมาสร้างธุรกิจใหม่ หรือแม้กระทั่งสายเกินไปที่จะกลับมาเป็นเพื่อนกับคุณวิชัยเหมือนเดิม ความท้อแท้เข้าครอบงำ ราวกับชีวิตการทำงานของเขาได้ถึงทางตัน แต่ท่ามกลางความผิดหวัง คุณธนินได้รับคำแนะนำจากอดีตอาจารย์มหาวิทยาลัย ให้ลองศึกษาธรรมะ การได้เรียนรู้เรื่องอัตตา คือความไม่มีตัวตนที่แท้จริง และอนิจจัง คือความไม่เที่ยง ทำให้คุณธนินเริ่มเข้าใจว่าความทุกข์ที่เขากำลังเผชิญอยู่ เกิดจากการยึดมั่นถือมั่นในตัวตนของเขา และในอดีตที่ผ่านมาเขาเคยยึดติดกับธุรกิจและมิตรภาพที่ควรจะเป็นมากเกินไป เมื่อทุกสิ่งไม่เป็นไปตามที่ยึดติดจึงเกิดเป็นความทุกข์ เมื่อคุณธนินเข้าใจในสัจธรรมข้อนี้ เขาก็เริ่มปล่อยวางความโกรธ ความผิดหวังและความยึดติดในอดีต เขาไม่ได้มองว่าการแยกทางคือความล้มเหลว แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ทำให้เขาได้ทบทวนตัวเอง และมองเห็นโอกาสใหม่ๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อน คุณธนินตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ เขาใช้เงินที่ได้จากการขายหุ้นมาลงทุนในธุรกิจใหม่ที่เขาหลงไหลมาโดยตลอด นั่นคือธุรกิจเกษตรอินทรีย์ ที่เน้นการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต เขาเริ่มต้นจากศูนย์ เรียนรู้เรื่องการเกษตรที่ไม่เคยทำมาก่อน ลงพื้นที่ พูดคุยกับเกษตรกรและศึกษาเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง การเปลี่ยนแปลงสายงานครั้งใหญ่ในวัย 40 กว่าปี เต็มไปด้วยอุปสรรคและความท้าทาย แต่คุณธนินใช้ความเพียรและสติในการก้าวผ่านปัญหาต่างๆไปทีละขั้น ในส่วนของมิตรภาพกับคุณวิชัยนั้น คุณธนินได้ใช้หลักเมตตาจิต เขาไม่ได้ตัดขาดการติดต่อแต่ยังคงส่งกำลังใจให้คุณวิชัยอยู่ห่างๆ และไม่เคยพูดถึงเรื่องราวในอดีตด้วยความขุ่นเคือง เมื่อเวลาผ่านไป ความขัดแย้งก็จางหายไป ความเข้าใจเข้ามาแทนที่ ทั้งคู่ได้มีโอกาสได้พูดคุยกันอีกครั้ง และยอมรับในความแตกต่างของกันและกัน แม้จะไม่ได้กลับมาเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจ แต่สายสัมพันธ์ของเพื่อนก็ยังคงอยู่ แม้จะอยู่ในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป หลายปีต่อมา ฟาร์มอัจฉริยะของคุณธนินก็เติบโตอย่างงดงาม ไม่ใช่แค่ในเชิงธุรกิจ แต่ยังช่วยสร้างงาน สร้างรายได้ และสร้างความมั่นคงให้กับชุมชน คุณธนินได้พิสูจน์ให้เห็นว่า ไม่สายเกินที่จะเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจหรือมิตรภาพ ทุกการจบสิ้นสามารถเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเสมอ ข้อคิดจากเรื่องนี้ ถ้าเราเจอปัญหาแบบนี้เราจะทำอย่างไร เรื่องราวของคุณธนินสอนให้เราเห็นว่า เมื่อเราต้องเผชิญกับความล้มเหลวทางธุรกิจ ที่อาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์กับเพื่อนหรือคนใกล้ชิด สิ่งสำคัญคือการตั้งสติและใช้ปัญญาพิจารณาดังนี้ ยอมรับและเปลี่ยนแปลงและปล่อยวางความยึดติด อนิจจังและอนัตตา เมื่อธุรกิจล้มเหลวหรือมิตรภาพสั่นคลอน ให้ยอมรับว่าทุกสิ่งมีการเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย ไม่ต้องยึดติดกับสิ่งที่ควรจะเป็น หรือเคยเป็น การยึดมั่นถือมั่นในอดีตนั้นจะทำให้เรามีแต่ความทุกข์ หากคุณประสบปัญหาทางธุรกิจหรือความสัมพันธ์กับหุ้นส่วน ให้บอกตัวเองว่านี่คือการเปลี่ยนแปลง และฉันไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ การยอมรับจะช่วยให้คุณปล่อยวางความรู้สึกผิดหวัง และเริ่มต้นใหม่ได้เร็วขึ้น ลองสำรวจสาเหตุและเรียนรู้จากความผิดพลาด สติและปัญญา ใช้เวลาทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างมีสติ วิเคราะห์ข้อผิดพลาดและบทเรียนที่ได้รับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำในอนาคต การเรียนรู้จากประสบการณ์เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเติบโต ลองเขียนบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด วิเคราะห์ว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงของปัญหา และคุณสามารถเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ได้บ้าง การทำความเข้าใจสาเหตุจะช่วยให้คุณวางแผนป้องกันในอนาคตได้ ให้อภัยตัวเองและผู้อื่น หรือเมตตาจิต ความโกรธ ความแค้น หรือความรู้สึกผิด จะฉุดรั้งเราไว้จากปัจจุบัน การให้อภัยทั้งตนเองและผู้ที่เกี่ยวข้อง จะช่วยให้จิตใจเรานั้นเบาสบายและพร้อมที่จะก้าวต่อไป ลองฝึกเมตตาภาวนาโดยส่งความปรารถนาดีให้กับตนเองก่อน จากนั้นจึงแผ่เมตตาให้กับผู้อื่น รวมถึงคนที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด การให้อภัยไม่ได้หมายถึงการยอมรับความผิดของผู้อื่น แต่หมายถึงการปลดปล่อยตนเองจากความทุกข์ ใช้เวลาในการเยียวยาและฟื้นฟูจิตใจ การเผชิญหน้ากับการสูญเสียย่อมต้องใช้เวลาในการทำใจ อย่ารีบร้อนที่จะเริ่มต้นใหม่ในทันที แต่ให้เวลาตัวเองได้พักผ่อน เยียวยาจิตใจและเติมพลัง หากคุณกำลังรู้สึกท้อแท้ ให้หาเวลาพักผ่อนทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย เช่น เดินเล่นในธรรมชาติ ฟังเพลงหรืออยู่กับคนที่คุณรัก การดูแลสุขภาพจิตใจเป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้สุขภาพกาย ลองหาโอกาสใหม่ๆและกล้าที่จะเริ่มต้น เมื่อจิตใจพร้อมแล้ว ให้เปิดใจมองหาโอกาสใหม่ๆที่อาจจะรอเราอยู่ การเปลี่ยนแปลงบางครั้งก็นำพาเราไปสู่เส้นทางที่ดีกว่าที่เคยเป็นก็ได้ หากคุณต้องเปลี่ยนสายงานหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ อย่ากลัวที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ลองศึกษาข้อมูลในสาขาที่คุณสนใจ แล้วค่อยๆวางแผนอย่างรอบคอบ การเริ่มต้นใหม่ในวัยที่ไม่ใช่หนุ่มสาวอาจจะมีข้อจำกัด แต่ก็มีข้อได้เปรียบจากประสบการณ์และความอดทนที่คุณมี เรื่องราวของคุณธนินแสดงให้เห็นว่าไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจที่พังทลาย หรือมิตรภาพที่สั่นคลอน ตราบใดที่เรายังมีความเข้าใจในสัจธรรมแห่งการเปลี่ยนแปลง และมีกำลังใจที่จะก้าวเดินต่อไป คุณก็จะพบว่าชีวิตยังคงมีโอกาสและแสงสว่างรออยู่เสมอ เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆที่สะท้อนให้เห็นถึงสัจธรรมที่ว่าชีวิตคือการเดินทางที่ไม่เคยหยุดนิ่ง มีทั้งสุขและทุกข์ มีสมหวังและผิดหวัง มีรุ่งโรจน์และร่วงโรย ในวันที่ความท้อแท้เข้าครอบงำ ในวันที่รู้สึกว่าประตูทุกบานปิดตาย จนคุณเผลอคิดไปว่ามันสายเกินไปแล้ว แต่ขอให้คุณได้ยินเสียงกระซิบจากบทความนี้ว่าไม่จริงเลย ความคิดนั้นเป็นเพียงภาพลวงตา เป็นแค่หมอกที่บดบังแสงแห่งความเป็นไปได้เท่านั้น ธรรมะสอนให้เรารู้ว่าทุกสิ่งเป็นอนิจจัง ไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้ ความทุกข์ก็เช่นกัน มันจะผ่านไป สิ่งสำคัญคือสติที่จะทำให้เรานั้นยอมรับความจริง ปัญญาที่จะมองเห็นโอกาสในวิกฤต ความเพียรที่จะลงมือทำอย่างต่อเนื่อง และเมตตาจิตที่จะให้อภัยทั้งตนเองและผู้อื่น ไม่ว่าวันนี้คุณจะอายุเท่าไหร่ เคยล้มเหลวมากี่ครั้ง หรือแบกรับความเจ็บปวดมานานแค่ไหน ขอให้คุณเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง คุณมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงได้เสมอ คุณมีพลังที่จะเขียนบทใหม่ในชีวิตของคุณให้งดงามกว่าเดิม จำไว้เสมอว่าทุกๆลมหายใจคือการเริ่มต้นใหม่ ทุกๆเช้าที่ตื่นขึ้นมาคือโอกาสอีกครั้ง ขอให้กำลังใจทุกท่านก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคง ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความหวัง และพบกับแสงสว่างที่รออยู่ปลายทาง ไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ เพื่อชีวิตที่ดีกว่าเดิม